วันนี้มาอยู่กับวิธีการฟาร์มในเกม Metaphor ReFantazio นะครับ ฟาร์มแม็กล่าเลเวลไอเทมต่างๆ เอาเงินไปซื้อเครื่องประดับพิเศษนะครับผมที่จะทำให้เราเล่นเกมต้นเกมได้ง่ายขึ้นมันทำยังไงบ้าง ก็คือว่าในระหว่างที่เราเล่นเกมตามเนื้อเรื่องไปหรือว่าลง dungeon ไปนะครับ เราจะเจอกับคริสตัลสีแดงที่มัน summon ศัตรูได้แบบไม่จำกัดแบบนี้บ่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเราเจอเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้ตั้งป้อมฟาร์มไปเลยนะครับผมโดยคลาสที่ใช้ในการฟาร์มเนี่ยจะเป็นคลาส Merchant ครับเนื่องจากว่ามี Passive Alchemy เวลาเราฆ่าหรือว่า stun ศัตรูได้บนแผนที่เราจะได้เงินเพิ่มขึ้นตัวละ ห้าร้อย เลยนะครับผมทีนี้ไอ้คลาส Merchant เนี่ยมันปลดล็อกยังไงนะครับก็คือให้เราไปรับ quest กับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าบริกิต้านะครับผมอยู่บริเวณถนนหลักของเมืองเลยนะครับแต่ว่า quest เนี่ยมันต้องใช้ค่า Wisdom Level สอง ก่อนถึงจะรับได้ วิธีก็คือว่าให้เราไปรับ quest กับผู้ชายอีกคนนึงในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับผมเขาจะให้เราไปทำอาหารกับฟาเบียนะครับผมก็รับ quest เสร็จแล้ว ก่อนอื่นเลยให้เราไปนั่งมานั่งบริเวณนั้นก่อนครับเราจะได้ค่า Wisdom มาจำนวนหนึ่งแต่ว่ายังไม่พอจะขึ้นเลเวลสองนะและก็จะเป็นการเลื่อนเวลาเป็นตอนกลางคืนด้วยครับตอนกลางคืนเนี่ยก็ไปทำอาหารกับฟาเบียนะครับแล้วก็ตอนเช้าเราก็จะไปรายงาน quest กับตาผู้ชายคนนี้เราก็จะได้เป็นการจบ quest ได้ Wisdom มาจำนวนหนึ่งเพียงพอต่อการขึ้นเลเวลสองนั่นเองครับ จากนั้นพอค่า Wisdom เป็นเลเวลสองเนี่ยเราก็กลับมารับ quest กับบิกิต้าได้แล้ว เธอจะบอกว่าให้เราไปฆ่าตัวบอสใน dungeon Goblin นั่นเองนะครับผมพอรับ quest เสร็จแล้วให้เราออกเดินทางไปยังนอกเมืองนะครับ พอเรามาถึง dungeon เนี่ยเราก็ทำการเดินเก็บของเก็บเลเวลปกติเลยนะครับผมจากนั้นพอเราเก็บของครบแล้วเราก็จะไปฆ่าบอสที่เป็นมิโนทอร์ในนั้นนะครับผมซึ่งบอสตัวเนี้ยผมแนะนำว่าใช้เป็น Knight สองตัว แล้วก็ Warrior ตัวหนึ่งนะครับผมโดยแนะนำว่าให้เราโอน skill heal หมู่มาด้วยนะครับจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น ส่วนบอสเนี่ยก็ให้เราเน้นใช้ skill แทงของ Knight หรือว่าท่าคู่นะครับผมจะทำให้มันมี defense ลดลงนะครับแล้วเราก็จะฆ่ามันได้แบบรวดเร็วมากๆแล้วก็แนะนำว่าก่อนจะฆ่าบอสเนี่ยให้เราทำการ save ก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยจะมีโอกาส drop เป็น rare drop ด้วยต่างหู strength บวกหกเลยนะครับ ก็ให้เรา reload save มาฆ่าจนกว่ามันจะ drop ด้วยครับ หลังจากฆ่าบอสเสร็จแล้วก็กลับไปที่เมืองรายงาน quest กับบริกิต้าครับผมเราก็จะได้ archetype ใหม่ก็คือ Merchant มานั่นเองครับ ทีนี้ช่วงต้นเกมเนี่ยมันมีจุดฟาร์มอะไรบ้างนะครับ จุดแรกก็คือ Grand Cathedral ครับ พอเราเดินเนื้อเรื่องหลักมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะยังมายังบริเวณไอ้ปราสาทแห่งนี้นะครับ เราก็ทำการฟาร์มกับคริสตัลสีแดงที่มัน summon กระดูกออกมาได้เลยนะครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยผมทำลายคริสตัลไปแล้ว มันก็จะไม่มีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นระหว่างที่เราเปลี่ยนเป็น Merchant มานั่งฟาร์มเนี่ยก็ต้องระวังว่าเราจะไปตีโดนคริสตัลด้วยนะครับไม่งั้นมันก็จะหายไปเลย อีกจุดหนึ่งก็คือพอเราเดินเนื้อเรื่องต่อมายังทะเลทรายแห่งนี้นะครับผมมันจะให้เราไปฆ่าสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งใช่ไหมก็ให้เราฆ่าวนฟาร์มในแผนที่แห่งนี้ได้นะครับผมแล้วก็พอ monster หมดเนี่ยเราสามารถที่จะออกไปยังนอกแผนที่นะครับเดินออกไปแล้วก็เดินกลับเข้ามาใหม่ monster ก็จะกลับมาให้เราฟาร์มได้เหมือนเดิมนะครับนอกจากการวิ่งเข้าออกแผนที่นะครับการเข้าไปยัง Academia เนี่ยก็จะเป็นการ reset monster ด้วยเหมือนกันครับถ้าเกิดเราเดินเนื้อเรื่องมาอีกหน่อยนึงนะครับเราก็จะเจอกับ dungeon ที่มีคริสตัลสีแดงอีกแล้วนะครับจะเห็นว่าไอ้คริสตัลเนี่ยมันก็น่าจะมีไปตลอดทางระหว่างที่เราเล่นแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบไม่มีที่ฟาร์มนะครับผมแล้วก็นอกจาก Merchant เนี่ยคลาสที่ฟาร์มง่ายก็คือคลาส Mage นะครับเพราะว่าเป็นการโจมตีแบบวงกว้างนะครับแล้วก็การใช้ Mage เป็นตัวนำเนี่ยเราจะได้ เอ็ม พี คืนด้วยต่อการฆ่าศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมอีกคลาสก็คือคลาส Thief ครับ Thief เนี่ยเวลาเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะได้มันจะมีโอกาส drop ไอเทมที่มากกว่าคลาสอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะฟาร์มไอเทมเนี่ยไปขายได้เร็วมากๆเหมือนกัน ต่อมาคือการเก็บเลเวลของ Archetype นะครับพอตัวละครเรา master class นั้นๆแล้วเนี่ยให้เราเก็บเลเวลต่อไปได้นะครับผมพอเลเวลเต็มเนี่ยเราจะได้ไอเทมคือ Hero Light อันนี้เป็น EXP Archetype หนึ่งพัน เลยนะครับผมอ่าแล้วก็เอาไอ้ไอเทมเนี้ยไปอัพคลาสอื่นได้นั่นเองนะครับแนะนำว่าให้เราเอาตัวละครทุกตัวในปาร์ตี้อ่ะที่ master ไว้แล้วก็ไปเก็บเลเวลเลยครับไปนั่งฟาร์มของฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดตัวละครเราคลาสเป็น master แล้วเนี่ยเราจะได้ค่าพลังพื้นฐานของคลาสนั้นๆมานะครับผมเช่นถ้าเกิดเราอัพ Warrior เต็มเนี่ยเราก็จะได้ค่า Strength เพิ่มขึ้นมาให้ตัวละครแบบ pure ๆเป็นแบบ fix stat เลยนะครับ สุดท้ายคือพอเราฟาร์มเสร็จแล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรดีนะก็แนะนำว่าให้เราเอาเงินเนี่ยไปซื้อพวกไอเทมราคาแพงพวกดาบพวกเกราะในเมืองต่างๆได้นะครับอีกอย่างนึงก็คือที่เมืองหลวงของเรานะครับตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีร้านขายเครื่องประดับพิเศษอยู่นะครับผมเปิดเฉพาะตอนกลางคืนนะอยู่บริเวณใกล้ๆกับโรงแรมของเรานั่นเองครับตรงบริเวณนี้อ่าพอเข้าไปเนี่ยมันจะมีเครื่องประดับที่น่าสนใจก็คือเครื่องประดับที่ทำให้เราสามารถที่จะออกคำสั่งตัวละครที่ใส่เครื่องประดับอันนี้ได้สอง turn ติดต่อกันเลยนะครับก็คือตีสองครั้งได้นั่นเองนะราคา สี่หมื่น นะครับผมแล้วก็อีกอันก็คือพอกดป้องกันเนี่ยเราจะเสีย turn แค่ครึ่งเดียวนะครับสองอันนี้ราคาแพงมากแนะนำว่าให้เรารอวันลดราคาสินค้านะครับก็คือ Bargain Day นั่นเองให้เราเปิดดูปฏิทินนะครับมันจะเป็นวันที่สีแดงๆเนี่ยมันจะเขียนไว้อยู่ว่าวันนี้เป็น Bargain Day นะครับซึ่งมันจะลดราคาของให้เราค่อนข้างเยอะทีเดียวก็ให้เก็บตังค์ไว้ก่อนรอวันนี้ครับค่อยซื้ออีกวิธีหาเงินสำหรับคนร้อนตังค์นะครับให้เรามาหาตัวละครตัวนี้ครับ Mac Broker เขาจะทำการแลกแม็กล่ากับเงินให้เราครับโดยถ้าเกิดเป็นวันที่อากาศไม่ดีฝนตกเนี่ยอัตรา rate มันจะสูงกว่าปกติครับเป็นหนึ่งต่อหกแบบนี้เลยครับผมก็เอาแม็กล่ามาแลกเป็นเงินได้นะครับสำหรับคนที่แบบร้อนมากๆก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆสำหรับคลิปการฟาร์มนะใครมีอะไรก็มาพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมจะได้แบบเป็นการให้ข้อมูลช่วยกันใน คนที่เล่นเกมนี้นะครับส่วนวันนี้ผมมาลิสลาไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าหรือว่ามาพบกันใน live stream ได้นะครับสวัสดีครับ